ก็ได้มาซ่อนเอาขวัญพระอาจารย์สมบัตินะลดลงลดถ่ายลงอะ
เออเงินล้านหนึ่งว้า
เข้าเข้า ไปไป
ว ว่าอยู่
เออ
วัดอยู่ว่าเมื่อรู้อยู่นะลูกศิษย์ลูกหาได
มาอยู่วัดอยู่ว่าเลยอาจารย์เอ้ยเออเออ
้เข้าขวัญวันนอนกะอย่านอนเกลือกนอนต้มอยู่แถวนี้ได้
นางร้านมีเฮดอยู่ได้
ไป
เออมาหับเอาเก้าเอาขวัญเนี่ย
พระอาจารย์ พระอาจารย์เอ้ยไปอยู่วัดอยู่ว่าอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเฮาเด้อ
บอกให้ไปทางไหนละ
นั่นแหละได้แล้ว
ไม่เหอะไม่เหอะเพนละวะไม่เหอะขวัญอ่อนนะวันนี้เราก็
เออ
มีเฮอขวัญ
เออ
อ่อนมาให้
อ่อนมีเฮออยู่แถวนี้ได้มันอยู่น้ำตุนน้ำโตพอ
ขวัญหายขวัญเฮียกับมาซะ
เออ
อืม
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 มันอยู่ลูกศิษย์ลูกหาผู้
อืม
อย่าให้เป็นอีกจากเถือบ้านนี้
เออเออเถอะเถอะเถอะเอามาซอดเอาขวัญรถก็มาจากไปแล้วมัน
แม่ ละ
ผู้เป็นอาจารย์สมบัติ
เดี๋ยวสุกให้ตูนี้
ยังคาเกียร์อยู่
ก็ยังไม่ถูก
คาเกีย
คาเกียร์
บ้าให้คนสูบป้าตั้งสี่คนตายเดียวสุกป้าโจ
ไม่ยอมลงอีกต่างหากนะเบียร์ผมมามันอ่า
ข้อมันแข็งแล้วมันงัดไปหลายโพดเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนใหม่จักหน่อยพอดีจะทำ
เออต้องอันนั้น ต้องทำใหม่ด้วย
ไปต่อคืนจักหน่อยลูกเอ้ยมันไกลเอาข้อปูนใหม่หน่อย
อืม มันเกิดมันกาย
มันบินทบาทหรือยัง
นะ
ยังบอก
มาแล้วเออ
ชุมนี้มาเฮ็ดหยัง ชุมนี้มาเฮ็ดหยังคือข้าวต้มก็เอามาให้เลย
ฮะอาตมก็เอามาเฮือ
เอาที่เดียวอะเอาที่เดียวอะ
เออติดเดียวนี้ก็พอแล้ว
อาจารย์จะงัด
เอ๊ะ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 
ลูกมีไร
ถ่ายไปทางใดนะเบิ่งกล้องนะจะเวียงไปทั่วที
อ้าวก็บรรู้แล้วค่อยไม่ได้แม่นเจ้าของเขาก็ถือไป
ต้องคนเคยเฮ็ดเลย
เฉยๆ
ป้าเบินใส่ผ้าถุงสวยหัดเด้อค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ใครลงเอาเกิบคอยเด้อ
นะก็คือคือยายเนาะ
มาได้มาผูกแขนเอาอาจารย์ได้
แล้วเพิ่นเจ้าของ
ไม่เอากันว่าเขาเอา
เจ้าของเพิ่น
เอาขวัญมาชงอาจารย์ไปทั่วทีบทั่วแดนโพด
อืม
ลูกน้องก็ดึงไว้เด้อ
ป่าไว้นี่
เจ็บหันละอย่าว่าบ่เจ็บ
ไม่ออก
อายจนจุกเมื่อวานนี่ก็ว่าหนูบ่เห็นบอกว่าบ่เจ็บหนูก็เบิ่งอาการเป็นอยู่ได้บ่แม่นหมอก็ได้โอ้ยใจอะไรอย่าบ่โอ้บ่เจ็บ
จะจุกบอก อีกแล้วแม่ FC เอ้ยเสียงให้อาจารย์อีกแล้วเด้อ
มาอาจารย์เนี่ยมือมาจนเคอบอกอันนั้นน่ะ
ไม่ออก ไม่ออกก็ไม่ออกมึน
เยเบิร์นบ่แม่นธรรมดา
อาเสื้ออะไร
มาเลยแม่มาจับเอาขวัญอาจารย์
จุ่มคนน้อยได้ผู้ละแสน ได้ผู้ละแสนไก่พระโอกมาฮับเอาเก้าเอาขวานตาจานเอ้ย
อ่า
เออตุ้งหายกวาดนี่ดีกวาดเข้าอาจารย์เอ้ยสุขน้อยนี่ล่ะมาพูดแค่หลักสักแค่เอา
เออ มีเขาไปชิเลยละ
ให้อยู่ดีบ่ให้บ่ให้ไปซิเลอร์ล่ะเป็นลมโพลมไส้คงบ้านก็ก็อยู่นี่ล่ะเฮาบอกเฮาสอนนะเลิกกะมี
อืมไม่ใช่รับชลาอาจารย์ดอกคิดว่าอาจารย์เป็น
ถึกมีตองมีสมโคนกะ อืม
ระดับอาจารย์แล้ว
พอดีซะเข้าขวัญวันนอนกันมาอยู่น้ำคู่บะแต่คู่บะนั่งคู่บะตองนี่ละ
อาหายก็ดีอาหายก็ดีอาหายก็ดีอันดีก็เจ้าดีก็เจ้าคำเจ้ามาโหมอาจารย์เอ้ย
นี่เขาไปทั้งเลอล่ะ นี่เขาเป็นจะเธอละบ้านนี้
อ้าวนอนรับได้เงิน
เห็นก็เห็นแล้วนี่ล่ะ
อืม
เงินนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือได้แก้วมานี่
ซอยผู้แขนก็คือผู้
เลขเอาเงินล้านเด้ออาจารย์เด้อหาบานเฮา
สู้โคตรหายยามาห่านล้านหายยามาเบดเด้ออาจารย์
ซอยผู้แขนหรือไง
เออ
เอ้ยอยู่นี่ละ แล้วเบิ่งจุ่มก็น้อยอยู่นี่ละย่ามกูจี้จะไปจี้ไปเผานี่ละเอ้ยอาจารย์น่ะมีเฮาไปสิเลย
เออ เออเธออยู่นี่ล่ะ
มีเฮาลงละเฮาเบิ่ง
เอาไปฉีดยา
เออผู้
เลยละ
เด้ออาจารย์เด้อ
เอาเก๋าเอาขวัญ
ไว้แต่ที่
แล้วว่าเป็นจังจะเธอแล้ว
ทำไมตาจี้จุ่มก็น้อย อาจารย์เมียเป็นเบอร์
อาจารย์เนี่ยเป็นเพอบ่เอาไปจี้ขน้อย
เออ
แม่น
เจ้
เออไปทั้งเลอล่ะ
อ่า
อยู่นี่ล่ะทงยากก็ควัดเพ่ข้าวเดียวซะเดียวยามกิน
เอออาจารย์เบาอาจารย์หายก็จุ่มคนน้อยก็มีชลา
เออ
อาจารย์กับเอ็ดเวเหมยเนาะเฮาก็ยังได้อารมณ์เนาะเฮายามหายหมู่ก็ก็ใช่เอาก็ใช่เอาแล้วก็
อืม
เดี๋ยวเก่ากะเฮากะ
เป็นใจบาป
ละครละครเอ้า
เอากำลังละนะ
ตังอิตังตุมังยิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
รับพรอาจารย์นะ
จันโทปนาราโสยะธามณิโชติราโสยะธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทานาสีดิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุ
อ่ายังบ่ได้ไปแสวันที่ตายมันจะอยู่บ้านกกอกนะ
เสียงคือเป็นแล้วพระอาจารย์
ดูสิคุณหมอถอนมัน คุณหมอถอนรู้นะ
เสียง เสียงเปลี่ยน
ว่าเสียงเปลี่ยน ว่าเสียงเปลี่ยนก็เอาหมอตุ้ยมาเถิมเลย
ยังเจ็บอยู่บ่อาจารย์ เทกระตุนกระตูนะเจ็บนะเฮ้ออันคุณหมอฉีดยาเฮ้อ
ฉีดแล้วรออีกสามวันก่อน
อาจารย์เนี่ยอ่านจุ่มกันน้อยนะจุ่มกันน้อยเถอะมีเป็นเบอร์แล้วอาจารย์จะย่อมาชี้
ปะ ค่ะสาธุ สาธุ